สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตทุเรียน เล็กที่ว่าผมปลูกเอ่อ เป็นใบอ่อนเป็นยอดอ่อนครับนี่ครับ ก็ปลูกมาได้ประมาณ เกือบสิบวันแล้วครับผมปลูกตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเมษายนแล้วก็วันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้า ก็ประมาณเอ่อยี่สิบประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วครับผม นี่ครับ ก็ใบกลางออกมา สวยงามดีครับไม่เฉาไม่เหี่ยว ใบไม่ใบไม่เหี่ยวไม่เฉาครับผมก็ถือว่าก็ โอเคดีอยู่ครับ ก็ผมใช้เนี่ยครับปลูกแล้วก็ผมก็ใช้นี่คุม กันแดดกันร้อน ก็ถือว่าก็โอเคครับ ใบไม่เหี่ยวไม่เฉา กำลังเป็นใบเพสลาดแล้วครับผม นี่ครับก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูกันอีกทีนะครับหลังจากที่ผมปลูกมาได้ สิบกว่าวันแล้วครับผม ก็ถือว่าผ่านมาได้ดี สมบูรณ์นี่ครับ ก็ครั้งแรกที่ซื้อมาปลูกก็ผมก็หวั่นๆใจเหมือนกันครับว่าปลูกแล้วมัน ก็ซื้อมาปลูกครั้งแรกก็หวั่นๆใจครับก็เพราะว่ามันเป็น ยอดอ่อนกิ่งอ่อน แล้วก็อย่างนึงผมซื้อมาต้นเล็กต้นเล็กมากครับเนี่ยครับต้นละร้อย ก็หวั่นใจกลัวว่า ปลูกแล้วมันจะเหี่ยวไหมมันจะเฉาไหมใบมันจะเฉาไหมมันจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นครับ ก็สรุปแล้วเจ็ด เจ็ดวันแปดวัน แปดเจ็ดแปดวันเก้าวันอะไรประมาณนี้แหละครับก็โอเคครับบอกมา ดีมากเลยครับผม นี่ครับก็เดี๋ยวก็เราก็รอลุ้นกันไปอีกทีหนึ่ง อีกสักประมาณครึ่งเดือนครับ ทั้งกิ่งต้นใบมันจะไปมาในทิศทางไหนแนวไหนก็เดี๋ยวผมก็จะคุมมันไว้ คุมมันไว้ประมาณนี้ครับ ให้รากมันเดินให้ต้นมันโตนี้หน่อยผมก็จะออก เพราะว่าหน้านี้มันเป็น เดือนเมษาหน้าร้อนร้อนมากร้อนอย่างแรงเลยครับ แต่ทีนี้ผมปลูกไปโชคดีนะครับผม ปลูกไปแล้วก็ ฝนตก วันเว้นวันหรือตกวันเว้นสองวันครับผม ซึ่งอันนี้ก็ถือว่า เป็นผลดีเป็นผลดีกับการปลูก ทุเรียนที่ว่ามันยอดอ่อนครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็พี่น้องก็จะพึ่งทำตามปลูกตามผมนะครับผมให้ รอให้มันสักเอ่อ หกเจ็ดเดือนแปดเดือนครับรอให้ต้นมันกิ่งก้านอะไรมันขยายนี่รอให้มันเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับผม จะว่าเห็นคลิปผมปลูกมาได้ เจ็ดแปดวันแล้วมันได้มันดูดีมันดูสวยมันบางทีมันก็ไม่ใช่นะครับ เผื่อหลังจากนี้มันจะมีอาการผลอาการอะไรเกิดขึ้นก็ได้ครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ อาทิตย์ฟ้าใบไม่เหี่ยวไม่เฉา ต้นไม่เหงาไม่ซึมก็ถือว่าโอเคครับผ่านไปได้ด้วยดีครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งติดตาม ด้วยครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามการแจ้งเตือนเวลาผมมีคลิปใหม่ๆอะไรมานำเสนอให้พี่น้องดูครับผม เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆครับมีความรู้มั่งไม่มีความรู้มั่งก็โอเคครับก็ถือว่าทำให้พี่น้อง เราชาวสวนได้ดูกันครับมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งก็ตามสไตล์ของผมครับผมเพชรพาแนว channel ครับ ก็บางคลิปก็ไม่ได้จริงจังไม่ได้มีสาระอะไรมากมายบางคลิปก็มีสาระมั่งไม่อะไรไม่มีสาระมั่งก็ว่ากันไปครับผม ทำงานสวนทำงานสวนชาวสวนมันก็แบบนี้แหละครับผม นี่ก็ถือว่า ไปได้สวยไปได้ดีเลยครับ ใบกลางใบเพสลาดยอดเจิดออกมาได้ดีครับ เนี่ยก็จะพ่นยาฉีดยา ป้องกันแมลงกันไปครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับ แต่หลังจากนี้อีก ยี่สิบวันสามสิบวันหรือเดือนสองเดือนก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันอีกทีครับผม ซึ่งผมก็จะทำคลิปอัปเดตให้พี่น้องดูไปเรื่อยๆครับติดตามไปเรื่อยๆเผื่อพี่น้องคนไหนท่านไหนก็ เห็นต้นพันธุ์มันสวยเอ๊ะแต่มันแตกยอดอ่อนใบอ่อน ก็อยากจะได้ต้นนี้อยากจะซื้อมาปลูกอยากจะลองดูก็เดี๋ยวก็รอ ชมต้นนี้ของผมให้มันผ่านสักสองเดือนไป ก็อันนั้นอ่ะมันก็จะรู้ผลทันทีเลยครับผ่านสองเดือนสามเดือนมันจะรู้ผลทันทีเลย ว่าเราปลูกได้ไหมเราทำได้ไหมปลูกแล้วมันจะต้องแบบไหน อะไรยังไงครับผมนี่ผมก็คุมกันความร้อนไว้ครับ ครับผมก็ จบคลิปกันแค่นี้ครับผม เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม ตามสไตล์ของผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปใหม่ๆอะไรออกมาครับผม เดี๋ยวผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์ทำ คอนเทนต์ใหม่ๆอะไรไปเรื่อยครับผม ครับผมจบคลิปครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับที่ติดตามคลิปผมครับผม จบคลิปครับ